สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องคลิปเด่นเว้นสาระนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชม DIY พัดลม ที่มันเสียแล้วนะครับ ตัวนี้มันเสียแล้ว มอเตอร์มันไหม้นะครับ ผมก็ได้ทำการซื้อมอเตอร์ DC นะครับ DC 12 โวลต์ถึง 24 โวลต์นะครับ DC 12/24 นะครับ ใช้ 12 ก็ได้ 24 ก็ได้นะครับ มาแปลงนะครับ เพื่อที่จะให้มันใช้ไฟจากแบตเตอรี่ได้ใช้โซลาร์เซลล์ได้นะครับ เป็น DC 12 โวลต์ คอมันก็สั้นกว่าของเดิมนะครับ ก็มาทำการ modify ต่อใหม่นะฮะเพื่อที่ให้มันใช้สลักของตัวนี้อันเดิมได้นะครับ สลักแหย่ขึ้นมาแล้วก็ขันน็อตตรงนี้นะครับ ให้มันติดกับหัวนี้ ส่วนหัวเก่าของอันนี้มาคอมันนะมันไม่ถึงตรงข้างล่างนะครับ เอามาแปลงใส่นะครับ มันก็จะมีตัวเร่งรอบนะครับ ตัวเร่งรอบมันแถมมาให้นะครับ ผมจะติดให้ดูอันนี้ก็เป็นแบตมอเตอร์ไซค์นะครับ 12 โวลต์ตัวนี้ 7.4 แอมป์นะครับ เป็นแบตมอเตอร์ไซค์ X-Max ของผมเองนะครับ เป็นแบตของมอเตอร์ไซค์อันนี้นะครับ ก็ผมก็เปลี่ยนลูกใหม่แล้วลูกนี้ก็ไฟสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ไม่ติดนะครับ ก็เอามาชาร์จใช้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลองให้ดูนะครับ ว่ามันหมุนติ้วแค่ไหนนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะทำการเปิดให้ดูนะครับเดี๋ยวผมก็ได้ต่อสายไว้แล้วครับ แล้วผมก็นี่นะครับ สวิตช์ปิดเปิดมันอยู่ตรงนี้นะครับ หัวมันไปไหนอ่ะนี่ครับ ดูนะครับ ผมหมุนมันก็จะปิดแป๊กแป๊กอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เปิดแล้วนะครับ วืบหมุนนะครับ หมุนติ้วครับผมโอ้ต้องเหยียบไว้ก่อน นี่ก็ประมาณเบอร์ 1นะครับ นี่ก็ประมาณเบอร์ 2นะครับ เย็นนะครับทุกคน สายได้ด้วยนะครับ ขาสายเขาก็มีมานะครับ อันนี้เราก็มาใส่กับจุดเดิมมันนะครับ ไม่มีตัวสายตัวอะไรมาผมซื้อใน Shopee มาราคา200 กว่าบาทนะครับ ใช้ส่วนลดเหลือ290มั้งนี่ครับนี่ยังไม่สุดนะครับผม นี่ปรับสุดเลยนี่สุดปึ๊กนี่สุดแล้วนะครับ โว้ว อย่างแรงครับ แรงเท่าพัดลมไฟฟ้าเลยแหละ แต่ว่าแบตผมเพิ่งชาร์จไปใหม่นะครับ แรงนะครับนี่ เอาไว้ใช้ที่บ้านสวนนะครับ ที่บ้านสวนก็จะใช้โซลาร์เซลล์เพื่อที่จะชาร์จเข้าแบต แล้วก็ต่อจากแบตมาใช้เวลากลางคืนนะครับผม นี่เวลาเปิดปิดก็อยู่ใช้ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวฝานี่มันก็ประกอบได้นะครับ มันก็จะประกอบพวกโครงเดิมมันเข้าได้นะครับ ก็มันก็ใส่แผงหน้ามันได้ แผงหน้ามันก็ใส่ได้นะครับ ใส่ได้ปกติแล้วเราก็จะประกอบ ไว้ใช้ที่บ้านสวนนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ฝากคลิปเด่นเว้นสาระไว้อีกหนึ่งช่องทางนะครับผม เอาไว้ไป modify ทำกันได้ ทำไว้ดูนะครับผม ขอบคุณครับ